สวัสดีนะครับ สวัสดีเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ทุกๆ คนนะครับ วันนี้ก็ มาเจอกับเพื่อนๆ อีกเช่นเคย กับในหัวข้อนะครับ ราคาเฮลิคอปเตอร์ นะครับ พร้อมเล่นเท่าไหร่ ราคาถูกที่สุดเท่าไหร่ เอาให้แค่พอบินได้นะครับ ถ้าเป็นมือใหม่ ควรจะเล่นฮอแบบไหน ถ้าเป็นมือ 3D ควรจะเล่นฮอแบบไหน นะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะมาตอบคำถามนะครับ แล้วผมจะทำราคาให้เพื่อนๆได้ดูนะครับ ว่า ระหว่างที่แบบชุดไฟพอบินได้ กับชุดไฟที่ดีๆเนี่ย ราคามันจะต่างกันเท่าไหร่นะครับ ก่อนอื่นยังไงก็ฝากกด Subscribe นะครับ กดไลค์กดแชร์ หรือกดกระดิ่งแจ้งเตือน ให้ผมด้วยนะครับ จะ ขอบคุณมากๆเลยนะครับ วันนี้ก็มาตอบคำถามเพื่อนๆ ในเรื่องของราคาเฮลิคอปเตอร์นะครับ ซึ่งผมจะทำมาตั้งนานแล้วแหละแต่ก็ไม่ได้ทำสักที มือใหม่ ยังบินฮอไม่ค่อยเป็นนะครับ ถ้าเราเอาฮอที่บินไม่ดีมาฝึก ก็คือมันก็ยิ่งไปกันใหญ่นะฮะก็คือเราบินไม่เก่งอยู่แล้ว แล้วเราเอาฮอไม่ดีมาบิน ชุดไฟก็ไม่ค่อยดี บินก็แบบบินก็ล่อนไปล่อนมานะครับ หางก็อยู่มั่งไม่อยู่มั่ง นะครับ ถ้าถามว่ามือใหม่บินก็ยังไม่ค่อยเป็นแล้ว แล้วมาเจอฮออย่างนี้ ก็มันจะพาไปกันใหญ่นะครับ เพราะฉะนั้น ถ้ายิ่งเป็นมือใหม่นะครับ ผมแนะนำให้ เล่นของดีๆดีกว่านะครับ หรือหามือสองจาก คนที่เขาปล่อยมาในสภาพที่แบบว่าดีๆ แต่ก็ยังมีปัญหาตรงที่ว่าผมไม่มีความรู้ในเรื่องของการดูฮอนะครับ เราจะดูฮอยังไงให้ มันได้ฮอที่ดีมาแล้วเอามาเล่น ผมก็จะย้อนกลับไปถาม เพื่อนๆอีก ถ้าเพื่อนๆมีฮออยู่หนึ่งลำ บินดีติดนิ้วเลยนะครับ ใช้ได้เลยชุดไฟเจ๋งๆเลยเทพๆเลย ถ้าถามว่ามีคนมาขอซื้อต่อ เพื่อนๆเพื่อนๆจะขายไหมครับ ก็คงจะมีคำตอบเดียวก็คือไม่ขายนะฮะ คงไม่มีใครมีของดีๆอยู่แล้วก็เอาไปขาย นะครับ ส่วนใหญ่ที่ของที่เอามาขายกันก็ ส่วนมากก็จะมีปัญหานู่นนี่นั่น แล้วก็มาขายในราคาที่ถูกแต่ถามว่าเขาผิดไหมไม่ผิดนะครับ เพราะว่าก็คือขายตามราคา จะให้ของดี เอ้ยของไม่ดีแล้วเอ้ยของไม่ดีแล้วราคา จะให้แบบของดีราคาถูกเนี่ยมันก็คงเป็นไปได้ยากนะครับเพราะฉะนั้น ของแพงราคาดีจะเป็นของคู่กัน ของแพงและดี นะครับของถูกไม่ดีคุณภาพต่ำเนี่ยก็คือมันก็ต้องไปด้วยกันอยู่แล้วนะฮะ อันนี้คือผมเปรียบเทียบให้ฟังนะครับอย่าไปคิดอะไรมากนะครับก็ ลองคิดกันดูนะครับ ทีนี้ มือใหม่หลายๆคนจะให้ ผมเปรียบเทียบราคานะครับว่าพร้อมบินเท่าไหร่ เอาแบบที่ชุดไฟแบบว่าถูกๆที่สุดเลยเอาแบบถูกเอาแบบให้มันถูกที่สุดอะแล้วก็บินได้ผมต้องการแค่นั้น ก็วันนี้ผมก็มาทำให้เพื่อนๆได้ดูนะครับก็เดี๋ยวจะ บวกลบคูณหารเป็นตัวเลขให้ดูนะครับว่า มือใหม่ ควรจะใช้งบประมาณอยู่ที่เท่าไหร่นะครับผมทำไว้เรียบร้อยแล้วล่ะเป็นสองรายการนะครับแบบนี้ มันจะมีแบบอย่างดีกับแบบไม่ดีแต่ว่าที่ผมทำเนี่ยจะเป็นฮอ ทารอตนะครับ คือจะทำเป็นฮอทารอตฮอทารอตเนี่ยราคาก็อยู่ที่ประมาณ 4,500 บวกลบนิดหน่อยประมาณนี้นะครับ บางร้านอาจจะขาย4,600 4,700 ก็แล้วแต่ตรงนั้น คือผมจะตีเป็นราคาคร่าวๆนะครับ ให้แบบเป็นตัวเลขแบบว่าคือไม่ได้เป๊ะอะไรมากมายคือราคาตรงนี้คือยังไม่ได้บวกค่าแรงแล้วก็ค่าเซ็ตค่าประกอบนะครับเพราะฉะนั้น <coughs> ถ้าเรา ให้ช่างประกอบให้เราก็ต้องมีค่าแรงให้เขาด้วยนะครับประมาณนั้นก็ต้องบวกขึ้นไปนิดนึง นะครับถ้าเกิดว่าเราไม่ให้ค่าแรงอะไรเขาเลยเขาก็ไม่มีตังค์กินข้าวนะฮะก็ ผมก็เลยทำแค่เป็นตัวเลขคร่าวๆกับชุดไฟกับตัวลำนะครับ ทีนี้ เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่า เฮลิคอปเตอร์ทารอต450พร้อมกับชุดไฟที่แบบพอบินได้ราคาถูกที่สุดเลยนะครับ อยู่ที่ราคาเท่าไหร่นะครับเดี๋ยวมาดูกันนะครับอันนี้เป็นราคาแบบประหยัดประหยัดนะครับอันนี้ผมลายมือก็ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะฮะพออ่านออกก็ อย่าว่าอะไรกันนะฮะก็ยังไงก็ถ้าเกิดว่าอ่านไม่ออกไงก็ขอประทานโทษด้วยนะครับ อันนี้ผมจะตีเป็นราคาคร่าวๆนะครับคือไม่ได้เป็นราคาที่แบบขายตามท้องตลาดจริงๆคือผมก็ตีแบบคร่าวๆไปก่อน นะครับส่วนในเรื่องของค่าแรงหรืออะไรก็ต้องไปคุยกับช่างเองนะครับอันนี้ผมจะทำให้ดู นะครับราคาที่แบบว่าประหยัดที่สุดนะครับตัวเลขกลมๆอยู่ที่เท่าไหร่นะครับ เรามาเริ่มกันที่ speed ก่อนเลยนะครับ speed เนี่ยผมก็ ประหยัดที่สุดก็ผมก็เน้นเป็นสกายวอล์กเกอร์อย่างตัวละ950 บาท นะครับก็ขายมีขายตามท้องตลาดทั่วไปอาจจะตัวละ900 920 930ก็แล้วแต่นะครับอันนี้มอเตอร์ ก็เป็นมอเตอร์ทารอต 3,500 kV ก็อยู่ที่ตัวละ950 บาทประมาณนี้นะที่ผมเคยไปซื้อ นะครับยกพีท ก็นี้ผมขอเป็นตัว EMAX เฟืองเหล็กแล้วกันนะครับก็ตกตัวละ380 นะครับ380คูณ3ก็จะเป็น 1,140 บาท นะครับอันนี้ก็ตีเป็นคร่าวๆ นะครับบางทีที่ร้านอาจจะขายถูกกว่านี้ก็ได้นะครับ ก็แล้วแต่บางร้านขายไม่ราคาไม่เท่ากันกล่อง Ka-Bar ก็ 1,350 บาทนะครับ servo กันหางก็คือเป็นตัวเล็กนะครับตัวเท่ากับ servo ยกพีก็750 บาทประมาณนั้นเอาตัวดีๆหน่อยก็เป็นตัวละ750ก็จะรวมทั้งหมดก็จะเป็นอยู่ 5,140 บาท อันนี้เฉพาะในส่วนของชุดไฟนะครับที่เอามาใส่ในตัวฮอ ตอนนี้พอเราบวกกับทารอตนะครับราคาอยู่ที่ 4,500 นะครับก็ ตีเป็นคร่าวๆก็อยู่ที่ 9,640 บาท นะครับ ราคาอาจจะ 4,700 หรือ 4,600 ก็ราคาก็อยู่ที่ประมาณนี้ตีไป 9,700 แล้วกันนะครับ ก็ตีไป 9,700 ตัวเลขกลมๆ 9,700 เนี่ยก็คือก็ยังไม่มีวิทยุนะครับแล้วก็ยังไม่มีแบตเตอรี่ นะครับถ้าเราบวก แบตเตอรี่ไป1ก้อน นะครับ 9,700 นะครับ บวก ก้อนละ500 บาทตีเป็นตัวเลขกลมๆไปก่อนนะครับ ก็เป็น 10,200 แล้วก็เอา FlySky i6X ตีคร่าวๆไป 1,650 อันนี้คือเป็นราคากลางนะผมตีเป็นราคากลางบวก 1,650 นี่ครับก็จะเป็น 11,850 บาทนะครับ อันนี้คือ เป็นราคาที่ผม 11,850 10,000 ตอนดูนี่เลยแล้วกันนะครับ 11,850 บาทนะครับ ครับเห็นไหมครับว่า ราคาที่ประหยัดที่สุดยังไงก็มันก็เกินหมื่นอยู่ดีนะครับคือ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆจะซื้อมือใหม่พร้อมบินอยู่ที่ประมาณหลัก 8-9 พันน่ะ ก็ค่อนข้างที่จะยากนะครับ อันนี้คือผมตีคร่าวๆนะครับราคาคร่าวๆให้เพื่อนๆได้ดู นะครับแต่ว่าในส่วนของ ที่ผมคิดว่ามันน่าจะโอเคก็มีกล่อง K-bar นะครับแล้วก็มี มอเตอร์ นะครับแล้วก็ servo กันหาง ส่วน servo ยกพีทเนี่ยก็คือ มันอาจจะรับไฟได้น้อยนะครับ แล้วก็ อาจจะเล่นไปนานๆอาจจะมีหลับก็แล้วก็ความแม่นยำมันก็จะน้อยหน่อยนะครับแต่ก็บินได้ไหมบินได้นะครับ แต่มันก็จะสู้เป็นแบบ เป็นชุดที่แบบว่าดีๆไม่เดี๋ยวในคราวหน้านะครับผมจะมา บอกรายละเอียดนะครับกับเฮลิคอปเตอร์ที่เป็นชุดไฟแบบดีๆ เดี๋ยวจะทำราคาให้ดูนะครับว่าราคามันจะต่างกับแบบที่ผมทำในวันนี้ กี่บาทนะครับยังไงก็ติดตามรับชม นะครับแล้วก็ฝากทิ้งท้ายไว้นิดนึงนะครับสำหรับ มือใหม่ นะครับ ถ้าเราเป็นมือใหม่เรายังบินไม่เป็นนะครับ เราควรจะใช้ของดีนะครับ ถ้าเกิดว่าเราบินไม่เก่งแล้วเราไปใช้ของไม่ดี ชุดไฟไม่ดีฮอไม่ดีนะครับ ก็จะทำให้บินยากแล้วเราก็ไม่บวกกับที่เรายังบินไม่เป็นนะครับ มันก็จะทำให้ฮอเราตกบ่อยๆแล้วอาจจะทำให้ฮอเราร่วง แล้วก็เสียเงินเสียทองเสียค่าซ่อมนู่นนี่นั่นไปเรื่อยๆนะครับอาจทำให้เราท้อก็ได้นะครับ ตรงนี้แต่ก็เข้าใจนะครับว่าถ้าเรา คือช่วงนี้เศรษฐกิจมันก็ไม่ค่อยดีนะครับ เราก็อาจจะต้องใช้ อะไรที่มันถูกไว้ก่อนนะฮะคือขอให้บินได้แล้วขอให้ถูกไว้ก่อน นะครับ ก็ตรงนี้ก็ให้เพื่อนๆฝากไปคิดเอาดูแล้วกันนะฮะว่าจะยังไงสำหรับในคราวหน้าอย่าลืมนะครับ เดี๋ยวเรามารับชม ชุดไฟที่แบบเจ๋งๆนะครับ ราคาต่างกับชุดไฟแบบนี้เท่าไหร่ ถ้าเกิดว่าเพื่อนคนไหนที่ ดูคลิปผมแล้วเนี่ย อยากจะหาฮอเล่นสักลำนะครับ เดี๋ยวมาดูคลิปตรงนี้ก่อนมาตัดสินใจดูก่อนว่าเราควรจะเล่นชุดไฟที่ดีหรือชุดไฟที่ไม่ดี นะครับ ตรงนี้ยังไงวันนี้ก็ฝากกด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ แล้วก็เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ